สวัสดีค่ะ ในแต่ละวันหาเวลาของแต่ละช่วงนะคะ สักนิดนึงเพื่อที่จะมาอยู่กับธรรมชาติ มาสูดอากาศที่เป็นอากาศธรรมชาตินะคะ หาดิน หาน้ำจะเป็นเสียงคลื่น หรือว่าจะเป็นเสียงลมพัดธรรมดาธรรมดานะคะ อย่างนำเนี่ยวันนี้ไม่ได้ไปทะเลหรืออะไรที่ไหนเลยนะคะ แต่มาใช้ชีวิตอยู่ในสวนสาธารณะค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการออกกำลังกายค่ะ หรือว่านะคะนำก็จะเห็นคนส่วนใหญ่นะคะ จะมาเล่นมาอะไรแบบนี้ค่ะในสวนนะคะ หาหาทางหาช่วงเวลาที่เราจะใกล้ชิดกับธรรมชาติได้บางทีนะคะ ถ้าเป็นสายพลังงานก็จะบอกว่ามา grounding ตัวเองลงดินด้วยการที่ถอดรองเท้าแล้วก็เอาเท้าเราเนี่ยเหยียบดินแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยในแต่ละวันนะคะนำแนะนำเลยว่าในแต่ละวันหาเวลาที่จะมาทำแบบนี้บ้างนะคะนำเนี่ยไม่ได้เอาเท้าตัวเอง grounding ลงดินทุกวัน แต่สิ่งที่นำอยู่ตรงเนี้ยทุกวันคือนำมาออกกำลังกายกับเขามาสูดอากาศมารับพลังงานดีๆ หาช่วงเวลาแบบนี้กับชีวิตค่ะ มารับพลังงานดีๆแบบนี้กันนะคะ ทุกวันของเราจะมีความสุขนะคะ ถ้าเราทำให้เขาสมดุลในทุกๆด้านค่ะ